พี่เปิ้ลว่าไงนะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอานะเราพูดเองอ่ะ
แล้วพ่อพูดไปเองแล้วนี่ก็เป็นหลักฐาน โอเคไหม
เราพูดเองอ่ะ
หลานพูดว่าไงเหรอลูก
การรับผู้เดินทางนะคะ ไม่ว่าจะมาจากประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ไม่เอาก็ไม่เอา
อื่นก็ยัง
แล้วไงอีก
เขาบ้าจะได้จะได้
จะอะไรนะ
เป็นประตู
ครูบ้าจะได้
ครูเปิ้ลเอาแต่ใจเหรอ
ว่า
แล้วน้องพีนเอาแต่ใจไหม
ไม่เอา
แล้วครูตั๊กเอาแต่ใจป่ะ
สู่ประเทศไทย
เฮ้ยเอามายืนตรงนี้พี่พิมยืนตรงนี้ แล้วร้องฉันจะสาบ
บินแห่งชาติของไทยเราเองนั้น
เอามา
มาตรการ
ฉันจะทายให้เธอ ได้ใจจะจำจะจำ
ฉันจะสาบให้เธอลอง
กันไม่จำกับฉัน
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับ
ฉันจะสาบให้เธอ ได้ใจที่ฉันเอาไว้ พอดื่มจะดีแล้วนะพอดี
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศกลุ่มเสี่ยงนะครับที่อาจจะมีผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เม็กซิโกได้เพราะฉะนั้น
ให้มันเจ็บอะไรต่ออะไร
ก็ต้องมีการรักษาความสะอาดอย่างเข้มงวดทีเดียวเดี๋ยวจะ
พ่อค่ะพ่อขอดูพีพีหน่อย
มีการดูแลเรื่องของการรักษาความ
เอาสัมภาษณ์พิมพีใหม่
ไข้หวัดใหญ่เม็กซิโกอย่างไรบ้างครับตามมาเลยครับ
ฉันจะสาบให้เธอ
ส่วนบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับก็คือบริเวณที่มีการติดตั้งฟิลเตอร์หรือว่าเครื่องกรองอากาศไว้ปกติตามกำหนดการเดิมนะครับฟิลเตอร์จะมีอายุ ที่
ด้วย
แปดเดือนซึ่งก็จะครบกำหนดในเดือนแปด
นี่บ้านใครคะ นี่บ้านใครคะเนี่ย สัมภาษณ์หน่อยสิ
ให้เปลี่ยนฟิลเตอร์ทั้งหมด
ไถบ้านเลยค่ะ
บ้านใครอ่ะ
มันคือมันคือบ้านเองค่ะ
เต้นหนูชื่ออะไรหนูชื่อครูเปิ้ลเหรอ
ค่ะ
อ้าวไม่ใช่พินพีเหรอคะ
จ้า
ไปโรงเรียนเต้นยังไง
การพ่นยาฆ่าเชื้อโรคที่มีชื่อว่าอีโคทู
พี่พิมพ์ไปโรงเรียนเต้นยังไง
ครับโดยพนักงานของการบินไทยจะพ่นทั้งในส่วนของห้องผู้โดยสารด้วย แล้วก็ห้องนักบินด้วยครับ แล้วก็จะพ่นทุกเที่ยวบินนะครับที่บินกลับมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงครับ
แค่นี้ค่ะ
แล้วมีร้องเพลงอะไรอีกดีที่อยากร้องเพลงอะไรดี
เพลงนี้ค่ะเพลงนี้เป็นเพลงที่ดัง
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกัน เดี๋ยวตกทั้งคู่นะ
ของพี่
เจ็บนะลูกนะ สูงนะเนี่ย เจ็บนะ น้องพีนเจ็บนะ ลงมาเจ็บนะ ลงมาเจ็บนะ สูงเท่าตัวลูกเลยนะน่ะ สูงเท่าตัวลูกเลยนะ แล้วยืนตรงเนี้ยเจ็บนะ ซ่าจริงๆเลย ซ่าจริงเลย
ไม่เจ็บเลยไม่โดนเลย
ที่ห้องผู้โดยสาร
เสียอันนี้ตัวเล็กหนูก็เลยไม่เจ็บเลย ควันหน้า
น้องพีหนูก็หนูก็เจ็บตัวเหรอคะ
ระโซ
นอกจากเพลงฉันจะสาบหรือเพลงอะไรที่ลูกชอบร้องอีกพ่อลืมแล้วมีเพลงอะไรอีกบ้าง
เพลงนี้
สมุด
ขอเพียงแค่ฮึบๆได้ป่ะ
ไม่ได้ค่ะต้องร้องเพลง
แล้ว อ๋อเพลงนี้เพลงนี้
ราชาสาบให้เธอเสียใจไม่ได้ฉันจะสาบให้เธอรักฉันที่เขาเอาไว้ให้จำเจ็บเอเธออย่าได้ไปจากใครจบแล้วค่ะ
แล้วมีเพลงอะไรอีก มีเพลงชอบเพลงอะไรอีก
น่าจังเลย
เดี๋ยวก่อนมีเพลงโดนัทเดี๋ยวแม่ซื้อให้ เอาเพลงอะไรอีก
เพลงเกลียด
ลองไงอ่ะ
หาอะไรกินกว่ามันจะเกลียด
เขามีเพลงอะไรนะเปรี้ยวที่เราชอบร้องอ่ะ
เกลียดแคลน
ไม่รู้ค่ะ
รักเธอ
ละครมีเรื่องบ้างละครเรื่องไง
หนูจะต้องแต่งเองให้หมด
แล้วเพลงเพลงปอบผีฟ้าร้องไง และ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 แล้วแล้วแล้วนางอะไรนะอะไรนิ้วนางอะไรนางนะอะไรนางนะมือนางร้องไงนะ
หนูขอ
อ่านี่นี่
เอ่ย
พี่กระลองพี่กระลองร้องไง พี่กระลอง
ไม่เอาหนูอยากลองผีฟ้าเอ่ยก่อน
ดูไปไปหากินอะไรกินแกหาอะไรกินแกคนนี้ประจำเลย หาอะไรกินลูก
หนูนะ
ไม่มีลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้เดี๋ยวให้คุณแม่ซื้อให้ลูกพ่อบอกคุณแม่ให้เดี๋ยวพ่อโทรให้
ต้องปิดโบ
อ่ะมา ไม่เอาเอาเอาที่เพลงพี่กระหลองพี่กระหลองร้องไง
ไม่เอาอ่ะ
พี่ก็ลองหนูร้องออกจะเพราะ
อ่ะร้องใหม่เลยพี่เปรี้ยวขึ้นดิพี่เปรี้ยวขึ้นดิ
อ่ะพี่เบี้ยวก็ลืมว่าว่าไง
ร้องไงนะ
หนูลืมไปแล้วอ่ะ
น้องอ้นเนี่ยนะร้องไงอ่ะเพลงน้องอ้น
ลืมไปแล้วจริงๆแล้วพอเพลงมันมาหนูร้องให้ฟัง
เหรอน้องพีทำอะไรลูกกินนมเปรี้ยวแล้ว
มาค่ะ มาแต่งเพลงกันนะคะ
อ่าเริ่มเลย
เรเชเซตตะเกลียดมากเลย เธอรักฉัน ฉันไม่รู้
มือ
ฉันรักเคลียร์ที่เร็ว
มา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 ถ่ายคู่กันถ่ายคู่กันถ่ายคู่กัน
ความสะอาดเดือน
เรียกรักสสีเกล
เว้ยอย่าโดนสิลูกเดี๋ยวพังฟิวฟิวเดี๋ยวพัง
การทำความสะอาดเครื่องบิน
คนไหนหลอกกันลูกคนไหนหลอกกัน
ฆ่าเชื้อทุกครั้งหลังจากที่บินกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนี่คือ
ลา
ในระดับการเตือนภัยระดับห้าองค์การอนามัยโลกก็เป็นการสร้างความมั่น